มา โอเคสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ อยู่กับเซลวีอีกแล้วนะครับวันนี้
ใช่วันนี้เรามาเจออีกแล้ว
2024
2024 มาครั้งที่แล้ว 2023
อันนี้เป็นเกรดไหนครับ
เกรด Z พี่
สวยนะ พอจัดทรงลงล้อ
ใช่เกรด Z
คันนี้ช่วงล่างดีด้วยนะครับ Profender Mono 2.0 นะครับ
ใช่ครับ
คันนี้อยู่เห็นว่าลูกค้าอยู่สุพรรณ
อยู่สุพรรณ
เดี๋ยวขับกลับ
ครับ
รู้เรื่องเฮ้ยลูกค้ามาเอาเองด้วยไหม
รับ 27 27มารับ
โอเค ขับกลับรู้เรื่องเลยว่าขับดีแตกต่างจากรถเดิมแน่นอน
ใช่ครับ เพราะว่ามันใส่โช้คไงพี่
ใช่
มันดีกว่าเดิม
แล้วขับกลับเส้นบางเลนเข้าสุพรรณผมว่ารู้เรื่องอะรู้เรื่องจริงๆ เพราะว่าถ้าคนขับเส้นนั้นก็จะรู้ว่าแบบ
<laughs> เดี๋ยวพี่ขับกลับปีน่าจะรู้เรื่องเหมือนกัน
คอนกรีตมันไม่ค่อยเรียบเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเซลวีขับกลับก็รู้แหละ เพราะว่าขับมารถเดิมขับกลับไปแบบมีโช้ค
มีโช้คด้วย
เดี๋ยวจะอยากขาย เอาจริงๆ
อยากขาย ก็ลองมาหลายคันนะ แต่ว่าบางคันก็เปลี่ยนบางคันก็ไม่เปลี่ยนแต่ว่าเราก็ขับไปหลาย feel อย่างมิวก็เคยขับกระบะก็เคยขับ แต่รู้สึกว่ามันก็จบกว่าเดิมนะ
ใช่
ยอมเพิ่มเงินแล้วมันได้จบกว่าเดิมด้วย
ใช่แตกต่างอยู่แล้วสัมผัสได้นะครับอ่ะมาดูรถกันดีกว่านะครับสำหรับ
ใช่ครับ
ดำเงา TE37 นะครับ หยอดขาวออฟศูนย์นี่
ใช่ครับ
รัดด้วยยาง 420 SD นะครับ 255 55 18 โหลดหน้า 2 หลัง 5 คันนี้
หน้าสองหลังห้า
ชอบแบบท้ายห้อยนิดๆนะครับก็จัดให้ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
คันนี้เป็นโช้ค Profender หมุนให้ดู
โช้ค Profender
โช้ค Mono ตัวนี้นะครับ ก็จะต้องใช้สปริงเดิมอยู่นะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆถามว่าโรงงานมีสปริงแบบซื้อแยกใส่ได้ไหมมีนะ แต่ว่าพอมันซื้อสปริงแยกอะราคามันอาจจะไปบี้เหมือนตัว Queen Series
อ๋อ
เราก็เลยแบบถ้าจะแบบใกล้ขนาดนั้นนะ
แต่วีว่าราคาชุดอันเนี้ยมันก็โอเคนะในชุดอันนี้นะ
ก็ไป Queen ดีกว่า ใช่คือแค่นี้ก็ขับดีแล้ว เอาจริงๆแล้วอะนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะไล่มาด้านหลังคันนี้มีเติมนิดๆ แก๊ปหลังคาคาร์บอนนะครับ
แก๊ปหลังคาคาร์บอน
ตรงรุ่นเข้ารูปไม่ต้องยิงซิลิโคนอะไรเลยเหมือนเดิมนะครับ ของเราตั้งแต่ขายมาไม่มีปัญหาแน่นอน นี่หล่อๆ ด้านหลังก็จะแบบ ดูเตี้ยหน่อยเพราะว่าเป็น 5 นิ้วนะครับ ด้านหลัง
ลูกค้าร้องมาสองหน้าสองหลังห้าเลย
สวยๆ แล้วก็มีปิดท้ายด้วยนะครับ
ใช่
KM ตรงรุ่นเข้ารูปเหมือนเดิมเรียบๆ จะได้ดูไม่เบื่อใช้ได้นาน
ใช่ ใช่ครับ
นะ แล้วก็เป็นโมโนด้านหลังนะครับ คันนี้ เดี๋ยวให้กล้องมุดไปนิดนึงกับ Profender ก็มีหลายคนถามว่าที่ Profender มีสีฟ้าไหม จะบอกว่าไม่มีแล้ว Profender ที่เขาออกมาเป็นยางสีฟ้าอะไรพวกนี้มันคือล็อตแรกๆใช่
อ๋อ ตอนนี้เป็นสีแดง
ก็คือเป็นสีแดงทั้งหมดทุกรุ่นของเขานะครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นสี เหมือนที่เขาจดลิขสิทธิ์อะไรเงี้ย ก็จะเป็นเหมือนแดงดำหรืออะไรอย่างนั้น
อ๋อแดงดำ
ใช่นะครับ อ่ะ มาเดี๋ยวให้จบด้านหน้าให้เซลวีฝาก โปรโมชั่นหน่อยสำหรับ 2024
2024 คันนี้นะครับ จบรับรถอยู่ที่ 60,000 กับ 500 มีโช้คด้วย
มีโช้คด้วยเหรอ โอ้ย ได้โช้คด้วยล้อยางด้วย
ได้โช้คด้วยนะครับโปรโมชั่นสุดร้อนแรงมากปลายปีให้ 60,000 กับ 500 สำหรับโปรโมชั่นนี้
โหดโหดโหดจริง <laughs> เหมือนเซลล์กำลังกลัวกับการเปิดโปรโมชั่น 2024 มาก เพราะจริงๆอ่ะส่วนลดมันน้อยมากเลย ใช่ไหม
น้อยนะพี่คือแบบอย่างเรื่องของไฟแนนซ์เนี่ยก็มีเรื่องของไฟแนนซ์ด้วยที่แบบมันเข้ามาว่าอนุมัติยากขึ้นเกณฑ์ผ่านยากขึ้นตอนนี้ในช่วงนี้นะครับ
ใช่ ใช่ ดอกเบี้ยก็สูงขึ้นหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไร ยังไงถ้ามันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้
ก็ลองทักเข้ามาคุยได้เดี๋ยววีใช่เดี๋ยววีจะดูแลให้ลองทักเข้ามาหาวีก็ได้
หรือ เข้ามาคุยกันก่อน นะครับ เงื่อนไขมีหลาย ๆ แบบหลาย ๆอย่าง
มีหลายแบบมีทุกอย่างมีทุกรุ่นเหมือนเดิมมิวกระบะมีทุกรุ่นเหมือนเดิม
ใช่ โอเค โอเคนะครับ ก็ฝากไว้กับยีราฟแคะทรงหน้า
ใช่ครับ
2 หลัง 5 แบบมีโช้คนะครับ ก็
ค่ะ
รับประกันว่าขับดีกว่าเดิมนะครับ ใครสนใจแบบไหนก็ทักมาคุยกันได้ก่อน วันนี้ก็
ได้ครับวันนี้บ๊ายบาย
ไปก่อนสวัสดีคร
ขอบคุณคัรับ
บ